กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยน้องสาวคนสวยผมเอามาให้ตามเคยนี่แหละครับท่านเพราะว่าวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับเนี่ยโอ้เลยได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับท่าน จะไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านผมทำงานไปด้วยนะครับที่จริงแล้ว ผมตั้งใจเองแหละครับว่าต้องการเอาเหรียญแบบนี้มาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูและได้ชมครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าประวัติศาสตร์ของเหรียญจะยังอยู่ครับท่าน มันจะไม่หลุดหายไปไหนครับท่านถ้าทำการล้างแล้วมันอาจจะหลุด หล่นไปหายไปอะไรยังไงประมาณนั้นแหละครับท่านเหมือนกับที่อาจารย์ผมพูดครับ มันต้องเอาอย่างที่สมบูรณ์แบบมาก่อนค่อยทำการล้างทีหลังก็ได้ครับท่าน เพราะว่าสังเกตดูสิครับรอยบุบรอยบี้จะเห็นน้อยมากครับท่านถ้าทำการล้างแล้วเห็นชัดเจนมากครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ทำการล้างแล้ว สิ่งสกปรกมันจะหลุดออกครับมันก็เลยจะเห็นรอยบุบรอยบี้เยอะแยะไปหมดเลยครับท่านแบบนั้นแหละครับเป็นเหรียญที่ว่า ใครๆก็บอกว่าเหรียญที่ไม่สวยงามก็คือเหรียญแบบนั้นครับบุบบี้บี้ครับ ถ้าเราหวังจะเก็งกำไรในวันข้างหน้าแล้วก็ มันอาจจะน้อยมันอาจจะยากหน่อยครับท่านเพราะว่ารอยบุบรอยบี้นี่เยอะ ถ้าจะไม่ให้นักสะสมที่เขาจะรับซื้อแล้วเขาจะตีนู่นตีนี่สารพัดไปเลยครับท่านสารพัดที่จะติเราไปนั่นนะครับสุดท้ายไปไปมาไม่ได้ ค้าขายกันเลยครับท่านเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะแยะเป็นหมดครับสำหรับคนที่จะรับซื้อนะครับท่านเขาจะรับซื้อเฉพาะดู NC นะครับจริงๆแล้วตามที่ผมสังเกตดูนะครับท่านไม่ใช่สังเกตหรอกครับเคยส่งไปแล้วครับปีพศธรรมดานี่แหละ ประกาศรับซื้ออย่างดีเอาไปเอามาเนี่ย ไม่รับซื้อผมเลยครับ ผมไม่ได้ชื่อของผมรับซื้อนะครับท่านเอาอีกชื่อหนึ่งครับ ชื่อหนึ่งก็คือ เป็น ใน Facebook ครับ ชื่อหนึ่งของผมนั่นแหละที่ส่งไปและ ค้าขายกับเขาแต่เขาก็ไม่เชื่อผมครับ เพราะว่าคนเราเนาะมันก็เป็นอย่างที่คิดนั่นแหละครับท่านอย่าไปคิดอะไรมากเลยนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับขอบเฟืองที่ได้มาวันนี้ครับโอ้โหครับมีดูสิครับมีการสึกหรอพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านสึกหรอพอสมควรนะครับนี่โอเคนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ครับถ้าผลิตน้อยเราเก็บได้สบายๆครับท่านเพราะว่ามันหายากครับหาแทบจะหาไม่เจอเลยในทุกวันนี้นะครับท่าน มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางด้วยครับเนี่ยเหรียญนี้พูดง่ายๆเลยครับไม่สมบูรณ์แบบครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ถ้าเป็นผมครับผมอยู่บนเหรียญวันหนึ่งเยอะครับ600 ถึง 700เหรียญครับผมไม่เก็บครับเหรียญนี้ครับยังไงก็ไม่เก็บแน่นอน แต่ถ้าพี่เพื่อนน้องๆท่านอยู่กับเหรียญน้อยหายากลำบากแล้วก็เก็บไว้ก่อนครับท่านอนาคต ขายได้แน่นอนครับแต่ตกอยู่ที่ว่าราคาเขาจะรับซื้อกี่บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยว่าเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยครับ อักษรเบล4ตัวนะครับ3ตัวที่กันอยู่ที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2545ครับท่านไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี2545เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบีนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่61,333,000 เหรียญนะครับท่าน61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยนต์ซีเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ